สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็จัดร้านคือเก่าล่ะพี่น้อง ติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องนี้ล่ะ บ่ทันได้ตั้งชื่อดีๆ อยู่กับช่องแบบลำดวนมุขมนตรีนี่ล่ะ แม่ค้าค้าขายแบบบ้านๆ ร้านน้อยๆ ก็ซอยกันสนับสนุนแหน่เด้อจ้าเด้อ สิมาจัดร้าน ตื่นขึ้นมาก็มาจัดร้านทุกมื้อนี่ล่ะค่ะ ขายโน่นขายนี่ ขายกล้วย ขายอิหยังก็เอามาขายล่ะจ้ะ กล้วยเบิ่งดูพี่น้อง กล้วยหวี คันอยู่กรุงเทพฯ นี่ หวีละ 30 40 เด้ บ้านเฮา 30 บาทถึง 25 บาท เบิ่งแหน่พี่น้อง เป็นตามันบ่ หมู่เจ้าว่าเป็นตามันบ่ สุกคาเคียเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะ สุกคาเคียเลยค่ะ เบิ่งแหน่ กล้วยแหม ก็มีไข่ มีหยังนี่ล่ะค่ะ ก็ติดตาม ติดตามเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขายส้มตำคือเก่า จัดร้าน จัดร้านตามปกติ ตำป่า ตำซั่ว ตำมั่ว ตำทะเล ตำสารพัดสารเพ นึ่งลูกชิ้นเอย น้ำแข็งใส น้ำปั่นเอย ต้มมาให้แหน่ นึ่งลูกชิ้น นึ่งฮอทดอกค่ะ ไม้ละ 5 บาท ไข่เขา ไข่เขา ไข่หยังซี้จ้ะ ไข่เขา ไข่หยังอันละ 5 บาท ไข่เขาแซ่บแซ่บเลยค่ะ แซ่บแซ่บเลยไข่เขา อิหยังอีก
นี่ล่ะ
โอ้ ต้มมาแล้วบ่
ว่าแล้วเนาะ สวนตัวนี้แม่
ก็ต้มมาตัวเนาะ
เอาสิให้ต้มสินี่
เอาสิมาขายดิบแม่นบ่นี่
เออ
โอ้
ย เนี่ยแล้วนี่เป็นเด็กมาให้จะเรียก
ไปดังไฟที่บ้านขายจังได๋ 20 30
ขาย 50 บาท 16 ฝัก 7 ฝัก
บ่เอาหลายปานนั้นเด้อ
มันก็บ่หลายสิ ซ้ำนี่เพิ่น
เอาไปกินผู้เดียวจะได้สิกินเบิดเนาะ 40 50 แม่ก็เดี๋ยวตก
ฝักจักสองฝักไป
เว้ย ฝักละ 10 มาหยังก่อน
ว่าสิบ่ต้ม ว่าสิเอาไปล่องซะเกินซั่นดอก สิเอาไปทางล่องทางที่มันหลาย
เอาบ่หลายฝักอยู่
ฝักสองฝักก็ได้
40 บาท
มันก็มี
ที่จริงว่าต้มมาก็จะ 20 ก็ได้ดอก พ่อว่าต้มไปนั่นล่ะ
เอาแต่แม่เรียกว่าตามใจแม่ให้ผู้เรียกตามใจแม่เด้อ เด้อ เอามาจังได๋เอาจังบ่ได้ตีกันตัว
สักสองอัน ต้ม แค่พี่น้อง ข้าวโพดไหม ข้าวโพดนี่ยังเป็นตามันคักแค่นี้ไหม
นี่ก็อยากให้กินสดๆ เอ้ย ไป
โพด ฝักละ 10 บาทพะนะพี่น้อง <laughs> ตามันคัก จัดร้านมันก็จัดร้าน สิออกไปหาซื้ออิหยัง สิได้มาดังไฟ ต้มข้าวโพดได้บาด ฝานบักหุ่ง มาต้มเอง ข้าวโพด ข้าวโพดมาต้มเอง แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนจ้า จัดร้านก่อนจ้า